สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคน กลับมาถึงบ้านแล้วทุกคนเนาะไปสวนมา จอยไปสวน ไปเก็บมะเขือจ้ะนี่เดี๋ยวจอยให้ดู พอดีกลับมาถึงก็จอยสั่งของ สั่งอะไรอีกมาดูกันทุกคน ส่วนใหญ่จอยก็จะสั่งของง่ายๆนะพูดตรงๆ ของกินนะจ๊ะ ของกิน เป็นส่วนใหญ่ ไม่ค่อยสั่งของอย่างอื่นแบบพวกกระโปรงกระเป๋าเครื่องสำอางจอยไม่ค่อยได้สั่งหรอกเพื่อนๆแล้วยิ่งกระเป๋าเครื่องสำอางเสื้อผงเสื้อผ้านี่กันนานๆทีกระเป๋านี่แทบไม่มีเลยแหละ กระเป๋าจอยไปซื้อร้านมือสอง <laughs> แต่ว่าพวกกางเกงนี่ก็เคยสั่งออนไลน์มาก็เกงช้างนั่นแหละทุกคน แล้วอย่างอื่นก็ไม่เคยสั่งนะ อย่างเสื้อผ้าแบบเป็นพวกชุดพวกเสื้อยืดอะไรก็ไม่เคยสั่งไง ก็จะสั่งแต่อะไรนะ กางเกงช้าง แล้วก็ ลิปของกระแตนะลิปทองคำอะไรอย่างเงี้ยของกระแตสั่งเดียว แต่อย่างอื่นไม่เคยสั่งอ่ะเพื่อนๆ จอยเป็นคนที่ชอบสั่งของอ่ะ นะ เป็นแบบของกินมากกว่าของกินที่แบบแม่ต้องแม่ค้านะต้องแม่ค้าที่เราสนิทกันอะเราเคยสั่งบ่อยๆอย่างเงี้ยเราไว้ใจได้จอยจะสั่ง ถ้าพวกทองนี่ยิ่งไม่เคยสั่ง นะมีเงินพูดง่ายๆเถอะขนาดเงินจะไปซื้อในร้านจริงๆก็ยังไม่มีเลยเพื่อน จะไปกล้าสั่งอะไรจอยกลัวมิจฉาชีพเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมีทุกรูปแบบเนาะ บางคนสั่งจนคือจนแบบว่า จนชินอ่ะก็จะไม่รู้สึกกลัวไงจอยนี่เป็นคนที่จะไม่ชอบสั่งกระเป๋านาฬิกาทอง หรืออะไรที่แบบมูลค่าเยอะๆจอยจะไม่สั่งเพื่อนๆนะถ้าจอยมีเงินขนาดนั้นอ่ะจอยจะเดินเข้าร้านเขาเลย จอยจะเดินเข้าไปในร้านไปเลือกซื้อจ่ายเงินดูตรงนั้นเลยจะเป็นมือถือก็ช่างนะส่วนใหญ่จอยจะเข้าร้านให้มันเห็นกับตาเนาะดูกับตาสัมผัสด้วยมือเงี้ยเห็นกับตาสัมผัสด้วยมือ นั่นแหละ ไม่ค่อยชอบสั่งของออนไลน์เท่าไหร่ถ้าเป็นพวกอะไรที่มีมูลค่าแพงเพื่อนๆถ้าเจอของปลอมมาเจอของแบบว่าไม่ได้มาตรฐานมา เราเนาะทำงานมาโอ้โหเพื่อนๆเนาะตั้งหลายเดือนกว่าเราจะ บางคนนี่100 200นี่คิดว่า ชิวๆนะ200-300 ปอนด์ชิวๆแต่สำหรับจอยนี่มันเยอะนะ มันเยอะมาก สำหรับคนหาเช้ากินค่ำ สั่งมานี่จ้ะ หนังไก่ทอด <laughs> ได้ไม่ได้ดูซะหนังไก่ทอดไม่มีอะไรหรอกจ้ะอันนี้นะ ไม่มีอะไรหรอกโอ้จอยช่วงนี้จอยสั่งเยอะ ของกินนะจอยเป็นคนที่ว่า ความสุขของจอยคือหนึ่งเรื่องกินนะเรื่องอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่เรื่องกินไม่ได้ไปเที่ยวก็ขอให้ได้กินนะนิสัยจอยนะเพราะว่าไปเที่ยวนี่โอ้โหมันใช้แบบเงินเยอะไงมันก็ไม่ค่อยได้ไปไหนหรอกเพื่อนๆถ้าเราไม่ได้ไปเที่ยวเราก็ซื้อของกินซะ นี่ หนังไก่ทอด สั่งมากินน้องเอะน้องไม้ชอบชอบนะลูกสาวจอยจอยก็ทำเป็นอยู่เพื่อนๆแต่ว่าจอยขี้เกียจมานั่งทอดน้ำมันเต็มบ้านเงี้ยจอยขี้เกียจ นะแล้วก็แบบว่าใช้เวลาการทอดการทำอ่ะ มันยุ่งยากเพื่อนๆมันหลายขั้นตอนนะเคยทำอยู่ไม่ใช่ว่าไม่เคยทำเคยทำเกือบทุกอย่าง ถ้าอันไหนที่จอยจะกินอะจอย ทำเกือบทุกอย่าง นะคะ บางท่านบอกว่ามันบางทีซื้อเขาบางท่านอาจจะเจอพวกแบบว่าหืน มันขึ้นหืนน่ะกลิ่นหืนหืนน่ะแล้วไม่อร่อย อันนี้ไม่หืน อร่อย เจ้าเดียวกับที่ป้าจอยสั่งมะม่วงกวน มา จอยเคยสั่งมะม่วงกวนแล้วจอยเคยทำคลิปให้ดูอยู่ เจ้าเดียวกันจ้ะ อร่อย คิดถึงน้องไม้ น้องไม้ชอบกิน ลูกสาวจอยคนเล็กนะ อร่อย จอยคิดว่าถุงละ12 ปอนด์นะเพื่อนๆนะ ถุงละครึ่งโลเท่าไหร่นี่แหละเนี่ย จำไม่ได้ ถุงละโลมั้ง ถุงละโล12 ปอนด์ กินไปเถอะเพื่อนๆทำงานมาเหนื่อย อันไหนที่ทำให้เรามีความสุขทำไป เงินก็เงินเราไม่ได้เอาเงินผัวมาซื้อเพื่อนๆเห็นจอยซื้ออยู่ซื้อกินนี่จอยไม่เคยรบกวนเงินสามีนะจอยจะบอกไปก่อน เห็นที่จอยกินอาหารไทยทุกวันทุกวันซื้อนู่นซื้อนี่กินอ่ะนะเงินจอยทางนั้นจ้ะจอยไปทำงาน ข้าวจอยก็ซื้อกินเอง แถมช่วยสามี ออกค่าใช้จ่ายภายในบ้านเพื่อนๆหาคือแบบว่าแยกช่วยกันออกค่าใช้จ่ายนะสามีจ่ายค่าเช่าบ้านจอยก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตค่า council tax โอ้ยค่าหลายอย่างเพื่อนๆ TV license อินเทอร์เน็ตค่านู่นค่านี่ insurance แล้วก็ค่ามือถือจอยผ่อนมือถือจอย จอยก็คือแบบพูดง่ายๆเถอะ ก็ถือว่าบางคนบอกว่าคุยกับเขาดีๆหน่อยกับผัว นะเดี๋ยวเขาก็ไม่ให้เงินใช้หรอกผัวไม่ได้ให้จอยเงินผัวจอยไม่ได้ให้จอยไม่ได้ให้เงินจอยใช้จ้ะจอยหาเอง ที่อยู่กับผัวบ้านหลังนี้จอยก็ช่วยออกจ้ะนะช่วยเขาออกค่าเช่าเราออกค่าแบบค่าน้ำค่าไฟ นะแบ่งเราจะ แบ่งบิลจ่ายค่านู่นค่านี่กันจ้ะ นะบางคนบอกว่าถ้าไม่มีเขาเราจะอยู่ได้ไง ทุกวันนี้อยู่ด้วยกันก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟช่วยกันเขาจ่ายค่าเช่าบ้าน ไอ้เราจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตค่านู่นค่านี่ กินอยู่จอยก็ซื้อกินของจอยเองเนาะบางทีก็ซื้อมาแจกลูกแจกผัวผัวก็บางทีก็ซื้อมาแจกเราอยู่ยามมีก็ ผลัดเปลี่ยนกันแบบนั่นกันอยู่เพื่อนๆนะ มันไม่ได้แบบจอยไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยกับผัวไงเข้าใจปะ เออ คือมันไม่ได้คิดอย่างนั้น มันก็เลยแบบอยู่ด้วยกันได้ อยากจะกินอะไรก็ซื้อมาแจกลูกแจกผัวกินผัวบางทีเขาเห็นอะไร นั่นเขาไปช้อปปิ้งเขาเห็นอะไรที่เราชอบเขาก็ซื้อมาให้ แต่จะถามว่าเขาให้เงินเดือนจอยไหมผัวจอยไม่เคยให้เงินเดือนจอยนะ ผัวเมียกันจ้ะไม่จำเป็นที่ต้องให้เงินเดือนกันหรอก อยู่ด้วยกันเขาไม่ได้จ้างให้จอยอยู่กับเขา เราอยู่แบบเป็นผัวเมียกันไม่ต้องบางคนก็ สามีอาจจะให้ก็แล้วแต่เขาอันนี้พูดถึงตัวจอยนะสำหรับจอยไม่ได้ให้อ่ะ ช่วยกัน ทำมาหากินจ้ะ ใครมีก็ออกไปก่อนใครไม่มีก็ไอ้นั่นไอ้นี่แหละขนาดตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวเมืองไทยก็ซื้อเองเนาะ ไม่ได้เดือดร้อนเงินสามีจ้ะเอาเงินไปซื้ออยู่ซื้อกินก็เงินตัวเองจ้ะนะทำงาน เอาไปกินเอาไปใช้เองที่นู่นนะอยากให้พ่อให้แม่ เมื่อก่อนให้ลูกให้หลานซื้ออะไรให้ลูกให้หลานก็เงินตัวเองจ้ะไม่ได้ไปเดือดร้อนเงินสามีก็เลยแบบว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ นะสำหรับจอยอะ ถามว่ามันดีไหม มันก็ดีอยู่แล้วมันล้ำเลิกไม่ได้เนาะไปใช้ของมันมากๆมันเหนื่อยขึ้นมาคนเรานะ รักเราขนาดไหนยามที่แบบว่ามันเหนื่อยขึ้นมาหาให้เรากินคนเดียวมันก็ล้ำเลิกได้แล้วจริงไหมล่ะ นี่ได้แค่นี้รอบที่3ทุกคนเก็บมาก็ถือว่าได้เยอะอยู่ นั่นแหละเราก็คิดแค่นี้แหละว่าอยู่ด้วยกันบางทีบางครอบครัวนะ บางครอบครัวเขาก็จะ คือสไตล์ใครสไตล์มันมากกว่าทุกคนนะ คือครอบครัวสไตล์ครอบครัวจอยก็คือ ต้องช่วยกันจ้ะช่วยกัน สามีจ่ายค่านู่นค่านี่ของเขาเราก็จ่ายค่าที่ว่าเราต้องรับผิดชอบอะนะหน้าที่ใครหน้าที่มัน ยามจะไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าไปเที่ยวเมืองไทยอะไรเงี้ยก็คือจอยต้องเก็บเงินของจอยเอง แต่ถ้าจะในอังกฤษเนี่ยบางทีสามีก็ออก ถ้าเขาชวนเราไปเงี้ยเขาก็ออกนั่นแหละ แต่ว่าถ้าไปไหนที่แบบว่าอะไรไปแบบเมืองไทยเนี่ยก็คือเราออกเอง อาจจะนะถามว่า บางคนบอกว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยอยู่ด้วยไม่ได้ มันก็แล้วแต่คนนะเพื่อนๆนะมันก็แล้วแต่คนคือจอยกับแอนดี้เนี่ยตั้งแต่คบกันครั้งแรกอะ จะเป็นคนที่แบบว่ากินอาหารเนี่ยไม่ใช่รอสามีจ่ายนะ บางทีถ้าเราไปกับเขาตั้งแต่เราคบกันตั้งแต่เราก่อนที่เราจะเป็นแฟนกันเอาพูดง่ายๆเถอะนะ ถ้าแอนไปอยู่กับแอนดี้เนี่ยสักอาทิตย์สองอาทิตย์อย่างเงี้ยถ้าแอนดี้ไปว่ายน้ำข้างล่างแอนดี้ก็บอกแล้วนะว่าถ้ากินอะไรก็สั่งแล้วลงบิลฉันไว้ ลงใส่บิลฉันไว้ พอฉันเช็คเอาท์จากโรงแรมนี้ฉันก็จะจ่ายเอง รวมจ่ายเหมาที่เดียวอะเราจะกินแล้วก็ลงบิลลงบิลไว้ หน้าใหญ่ กินเองก็จ่ายเอง กินเองก็จ่ายเองเพื่อนๆก็เลยติดนิสัยแบบว่าไม่ค่อยงี่เง่าอะไรกับสามีมากมายยามที่ว่าเราต้องจ่ายอะไรอย่างเงี้ยนึกภาพออกไหมยามที่เราต้องจ่ายค่าอาหารอย่างเงี้ย หรือช่วยเขาออกค่าใช้จ่ายภายในบ้านนี่ก็เลยไม่ค่อยจะงี่เง่าเท่าไหร่ คือมันก็เนาะคนเรามันอยู่ด้วยกันอะ มันก็ต้องช่วยกันแหละ แต่ถ้าเขารวยเขาก็คงจะไม่ให้จอยช่วยเขาหรอก อันนี้ก็คือเขาก็หาเช้ากินค่ำไงสามีจอยน่ะ ถ้าเขามีขนาดนั้นเขาจะไอ้นี่เพื่อนๆเขาจะ ไม่ให้เราออกหรอก เราก็ต้องช่วยกันนะ ทำไงได้เนาะ ถ้าถึงว่าถ้าเราจอยได้ผัวไทยอ่ะนะถ้าผัวไทยจอยยังหาเช้ากินค่ำจอยก็ต้องช่วยเขาใช่ไหมล่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งหัวขาวหัวดำหรือคนประเทศไหนก็ช่างเถอะ ถ้าว่าเขายังลำบากอยู่อ่ะเขาก็ต้องการความช่วยเหลือจากเมียนั่นแหละเพื่อนๆนะให้เมียช่วยทำมาหากินช่วยออกนู่นออกนั่นออกนี่อ่ะพูดง่ายเถอะ นอกจากว่าเขาจะมีเงินของเขานั่นแหละเขาถึงจะแบบว่า เธอไม่ต้องทำนะ ไอ้นู่นไอ้นี่เดี๋ยวฉันจ่ายเองอย่างเงี้ยเพื่อนๆสมัยก่อนมาใหม่ๆจอยก็ไม่ได้ทำงานเนาะที่ลูกเล็กๆอ่ะพอลูกได้4 ขวบเกือบ5 ขวบจอยก็ทำงานเลยนะจอยก็ทำงานมาตั้งแต่นั้นมาไม่เคยได้หยุดงานเพื่อนๆทำมาตลอด พูดไปก็กินไป อร่อย คิดถึงลูกสาวคนเล็ก จะซื้อส่งไปให้นางก็ กลัวนางไม่ได้รับเพราะอะไรนางไปทำงาน นางไม่ค่อยอยู่ที่พักเพื่อนๆมันจะไปไม่แล้วมันจะตีกลับ เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้านางรู้ว่านางจะขึ้นมาจอยจะสั่งเยอะๆแมลงวันนี่เยอะเยอะมากเลยช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไร มันเยอะ อะไรจ้ะนะจอยพูดถึงเรื่องครอบครัวจอยนะครอบครัวคน ครอบครัวอื่น ถ้าสามี support มันก็เป็นเรื่องดีของเขา แต่ละครอบครัวเขาบริหารในครอบครัวไม่เหมือนกัน นะ แต่จอยคิดว่าหลายๆครอบครัวก็อาจจะเป็นเหมือนจอยจ้ะต้องช่วยกันจ้ะนะช่วยกันบางครอบครัวเขาก็ ดูแลครอบครัวไปสามีไม่ให้ออกไปทำงานอย่างนี้ก็มีนะเพื่อนๆนะไม่ใช่ว่าจอยไม่ได้เหมาทุกคนนะ ต้องมาช่วยผัวทำงานนะบางคนบางครอบครัวที่สามีไม่ให้ออกทำงาน คืออาสาที่จะเลี้ยงเมียเองก็มีเข้าใจไหม ที่จอยจะอธิบายเนี่ย อันนี้จอยหมายถึงตัวจอยเองคือต้องช่วยเพราะว่าผัวจอยอ่ะไม่ได้รวย ยังหาเช้ากินค่ำยังต้องการที่ให้จอย support ซึ่งกันและกันนะ คือต้องการช่วยเหลือการแบ่งเบาภาระภายในครอบครัวนะเพื่อนๆนะ นั่นแหละ ไม่รู้ว่าจอยใช้คำถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ก็พยายามที่จะอธิบายเพื่อนๆมาเด้อ นี่เนาะ เห็นไหม อร่อย แม่ค้าเจ้านี้คือ เมื่อก่อนเคยซื้ออยู่เจ้าหนึ่ง นะ เมื่อก่อนก็เคยกินของเขาครั้งแรกก็ไม่หืนหรอก มันก็จะไม่หืนไม่มีกลิ่นหืนของน้ำมันอ่ะ พอมารอบหลังมันมีกลิ่นหืนก็เลยเลิกซื้อ อันนี้เจ้านี้โอเคอยู่นะ แต่ว่าถ้าซื้อรอบหน้าไม่รู้จะเป็นยังไง เพราะว่าของเขาไม่ได้ทำเองเข้าใจไหมเขารับมาจากเมืองไทยเพื่อนๆ โอ้ยกรอบ มะระ บางท่านถามว่า น้องจอยกินมะระไม่ขมแล้วมันแล้วแต่คนชอบนะทุกคนนะมะระดิบเนี่ย มันก็ขมนะเลยจ้ะแต่มันแล้วแต่คนชอบ แล้วแต่คนชอบ คนชอบขมก็กินได้ ถามว่าจอยขมไหมจอยก็ขม แต่ว่าจอยเป็นคนที่ชอบกินผักพวกขมๆอ่ะ พวกมะระ ลิ้นฟ้า แล้วก็สะเดา จอยชอบ มันก็เลยทำปกติ บางคนก็ชอบต้ม ต้มกินกับน้ำพริก แล้วก็ต้มจืดมะระ ยิ่งนี้ก็แจ่วบองน้ำพริกปลาร้าโอ้ยสุดยอดรถเดินมองดูนี่รถ ไม่รู้รถใครมาจอดนานละ มันก็ขับไปขับมามันอยู่อย่างเงี้ย อร่อย ดูให้ดู เอาละได้น้อยปีนี้ทุกคน แล้วแต่คนชอบ ถ้าคนกินไม่ชอบขมก็กินไม่ได้จ้ะ ก็ชอบอยู่ โอเคทุกคนยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย